สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่จะมาบอกวิธีการ พับจอ Notebook โดยที่ให้เครื่อง Notebook เนี่ยมันไม่ sleep หรือ shutdown นะครับ ก็คือเพื่อนๆบางท่านเนี่ยครับที่ใช้ Notebook เนี่ย อาจจะพบปัญหาว่าเวลาเราใช้ Notebook แล้วเนี่ยเรามาต่อกับจอแยกนะครับ แล้วเราต้องการจะใช้จอแยกไม่ใช้จอ Notebook นะครับเราก็เลยพับจอ Notebook นะครับ แล้วก็ใช้จอแยกอย่างเดียวแต่ทีนี้เนี่ยบางคนเนี่ยพอพับจอ Notebook ปุ๊บเนี่ย สรุปเครื่อง Notebook เนี่ยมันดัน sleep หรือ shutdown ไปด้วยนะครับ ซึ่งเราก็มีวิธีการแก้ไขนะครับ ว่าทำยังไงเนี่ยที่ให้เราต่อจอแยกแล้วเนี่ยแล้วเราพับหน้าจอ Notebook เนี่ยแล้วมันไม่ sleep หรือ shutdown ไปนะครับทำยังไงนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาบอกกันนะครับ โดย มันมีวิธีง่าย ๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็ไปที่ Control Panel ก่อนนะครับ พอมาที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ตรง View by เนี่ย บางเครื่องเนี่ยอาจจะเป็น Category นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเห็นไม่เหมือนกับของผมนะครับ ให้ปรับมาเป็น Large Icon ก่อนนะครับ พอปรับมาเป็น Large Icon แล้วเนี่ยให้มาที่ Power Option นะครับ พอมาที่ Power Option แล้วเนี่ยก็ให้เลือกที่ choose what close the lid does นะครับ ก็คือว่า เมื่อพับหน้าจอเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็ให้กดคลิกมานะครับ ซึ่งพอเราเลือกที่เมนูอันนี้แล้วนะครับ เราจะเห็น มี drop down box ให้เลือกนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นแบตเตอรี่ ฝั่งหนึ่งเป็นปลั๊กอินนะครับ แล้วก็มาดูที่แถวของ When I close the lid นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราสมมุติเราพับหน้าจอ Notebook เนี่ย จะให้ระบบปฏิบัติการหรือ Windows เนี่ยมันทำยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าโดยปกติเนี่ย ค่า default เนี่ยมันมักจะเป็น sleep นะครับ เมื่อเราพับหน้าจอเนี่ยมันจะ sleep ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราต้องการที่พับหน้าจอแล้วต่อจอแยกเนี่ยแล้วไม่ต้องการให้มัน sleep หรือ shutdown เนี่ย ก็ให้เราปรับใหม่นะครับว่าเป็น do nothing นะครับ ซึ่งก็เลือกได้นะครับว่าถ้าเกิดสมมุติเราเสียบปลั๊กอยู่เนี่ย ถ้าพับหน้าจอเนี่ยให้เป็น เครื่องไม่ sleep ก็เป็น do nothing นะครับ หรือว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ต่อจอแยกนะครับ แล้วก็เราใช้นอกสถานที่อยู่แบบนี้เราต้องการพับแล้ว sleep เนี่ยเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็น sleep หรือ shutdown ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการให้พับหน้าจอแล้วยังไงก็ไม่ sleep หรือ shutdown เนี่ยก็เป็น do nothing ทั้ง 2 อันนะครับ ทั้ง on battery ทั้ง on plug เลยก็ได้นะครับ หลังจากเลือกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ให้มากด save change เลยนะครับ ตรงนี้นะครับด้านล่าง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ เป็นตามที่เพื่อนๆตั้งค่านะครับ ว่า ต้องการให้พับจอแล้วเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ